สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับสอศักดาเปลี่ยนบรรยากาศมา รีวิวนะครับเอาแบบลุยๆแบบท่ามกลางสายฝนกันบ้างนะสำหรับ FORTUNER นะครับไฟหยักหน้ายักษ์สวยๆนะครับไอเทมที่หลายคนอยากจะซื้อเก็บอยากจะซื้อลุยนะครับเพราะว่าด้วยเครื่องยนต์นะครับบล็อกนี้คือเหนียวทนใช้ดีนะครับและ เป็นรถที่ใช้เองเช่นเดิมนะวันนี้เอามา confirm ให้ฟังสำหรับ TOYOTA FORTUNER 3.0 V ปี สองพันสิบเอ็ด หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ฟังปุ๊บหลายคนรู้เลยว่านี่คือตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็นหน้าแชมป์ นะครับบางคนชอบในเอกลักษณ์นะครับใน body ของเจ้าตัวนี้มากกว่าหน้าแชมป์ก็ผมก็จัดมาให้สวยๆเลยวันนี้เป็นสีดำออโต้ โฟร์ wheel drive นะครับออโต้โฟร์สวยๆเลยนะมาท่ามกลางสายฝนไม่ต้องรอฝนหยุดเพราะว่ายังไงก็ไม่หยุดพายุเข้าหนักมากที่อุบลราชธานีนะครับมา confirm กันแล้วกันนะครับเริ่มจากห้องเครื่องกันก่อนนะครับห้องเครื่องกันก่อน ใครหาอยู่นี่บอกเลยว่า สภาพสวยๆอย่างนี้ช้าไม่ทันแน่นอนนะครับช้าไม่ทันแน่นอนนะ เป็นรถที่ผู้จัดการใช้เองนะครับสงสัยแกอยากเปลี่ยนคันนะครับเดี๋ยวผมขายให้ไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ใช่ปัญหา สภาพที่ต้องบอกว่า สวยพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งเหมือนที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ไปดูที่เพจก่อนนะครับ นี่ ไม่ที่ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ปีห้าสี่นี่ไม่ใช่รากจดนะตัวนี้คือตัวสุดท้ายท้ายสุดเลยนะครับตัวสุดท้ายท้ายสุดก่อนที่จะเป็น รุ่นแชมป์ นะครับก่อนที่จะเป็นรุ่นแชมป์เป็นเครื่อง หนึ่ง เค ดี นะครับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซีซี วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าก็คือบล็อกเครื่องตัวนี้แหละ นะครับ ทนเหนียวดีการันตีความเดิมทุกจุดนะครับการันตีความเดิมให้ รถสวยพร้อมใช้ ต้องว่าผมนี่คันนี้นะปีสิบเอ็ดแท้นะสภาพอย่างนี้ผมขายแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับให้เทียบราคาเทียบสภาพได้ นะครับปกติปี ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ ก็ขายกันห้าสิบกว่าอยู่แล้วนะครับห้าสิบกลางอยู่แล้วคันนี้ได้ทั้งสภาพได้ทั้งปี นะครับไปดูกันว่าสภาพความเดิมการันตีให้อยู่แล้วนะครับเครื่องเครื่องพร้อมใช้ไม่มีเยิ้ม รถเดิมๆรถเดิมๆพร้อมซื้อพร้อมจบพร้อมขาย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เหมือนที่ผมบอกไปว่าคันนี้ก็รถผู้จัดการท่านใช้เองนะครับ ก็ไม่มีแวตนะถ้ากรณีซื้อเงินสดไอ้เรื่องยอดจัดนี่ยอดจัดเท่าแชมป์เพราะมันปีเดียวกันกับแชมป์นะครับยอดจัดท่วมท้นอยู่แล้วนะครับซื้อสดซื้อผ่อนก็ว่ากันคุยกันแล้วก็ตัวนี้นะครับก็พูดง่ายๆคือก็เป็นซีรีส์ประมาณที่เขาเล่นกันก็คืออ่าแม็กนะครับ โฟร์ wheel series ก็คือ Max Style Off Road นะครับยางพร้อมลุยอยู่แล้วนะครับนะดันลอปแกนเทคนะครับเป็นซีรีส์สองห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ก็ปกติคือออฟโรดเขาจะแต่งประมาณนี้แม็กสิบหกใช้ยางใหญ่ๆหน่อยซีรีส์ใหญ่ๆหน่อยนะครับสำหรับขาลุยนะและคันนี้ต้องบอกว่าภายในสวยมาก เป็นสีดำออโต้โฟภายในสวยมาก คือต้องว่าสตาร์ทเครื่องนี้นิ่มๆเลยนะครับ เนี่ยนิ่มๆเพราะว่ารถใช้เองรู้รู้อยู่แล้วนะครับใช้น้อยนะครับต้องบอกว่าใช้น้อยเลย นะดูที่พวงมาลัยตัวเบาะหัวเกียร์พวกนี้นะครับรู้สภาพกันเลย นะ ก็ไม่อยากจะบอกว่าคันนี้รถผู้รถผู้การเป็นต่อใช้เองนะ <laughs> กันเองบอกออกสื่อได้นะครับว่าผมไม่ได้หรอกนะครับเป็นอ่า ออโต้โฟนะครับออโต้โฟ สี่ speed ใช้ดีเหนียวทน แล้วก็ ดูแลรักษาดีมากต้องมาดูแลรักษาดีมากนะครับเครื่องเสียงก็ไปติดใหม่อยู่แล้วล่ะเพราะว่าเครื่องเสียงติดรถมามันค่อนข้างที่จะโบราณ นะ ออโต้โฟสีดำสวยๆแบบนี้ใครอยากจะหาอยากจะได้นะ Fortuner รุ่นนี้ หน้ายักษ์ผมบอกเลยว่าถ้ารถพวกนี้อายุประมาณสิบปีเนี่ย นะครับอายุประมาณสิบ สิบปีถึงสิบสองปีเนี่ยอยู่ในอยู่ในโซนนี้ต้องบอกว่า สวยแจ่ม นะสวยแจ่มสภาพนี่ รู้ว่ารถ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 รู้ว่าใครเป็นเจ้าของอ่ะพูดง่ายๆนะสมัยนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะสมัยนั้นก็จะมี เกียร์ออโต้มี โฟร์ wheel ให้มี cruise control ให้พวกนี้นะครับพวกฟังก์ชันต่างๆก็ไม่ได้มีอะไรให้เยอะหรอกนะครับนะตอนนี้นะครับภายในคำพูดง่ายๆคือ สวยเดิมพร้อมเสิร์ฟพร้อมใช้ สวยเดิมพร้อมเสิร์ฟพร้อมใช้เพราะว่าหลายคนที่หาก็คือ นี่แหละอยากจะได้ตัวสุดท้ายนี่แหละเพราะว่าคือปีไม่ได้แก่มากเพราะอย่าลืมว่าตัวไฟหยักเนี่ยมันออกมาตั้งแต่ตัวแรกก็คือปีศูนย์แปด นะครับปีศูนย์แปดเลยคืออายุมันใหญ่อาจจะเกินประมาณ ศูนย์แปดก็ห้าหนึ่งอ่ะ สิบเกือบสิบห้าปีแล้วแต่ตอนนี้มันเป็นโฉมเดียวกันกับกับแชมป์นะครับอายุประมาณสิบ สิบเอ็ดปีคือยังไม่แก่มากนะครับแล้วก็ ปีเด็กเอ่ออะไรนะหมายถึงว่ายอดยอดจงยอดจัดเวลาจัดไฟแนนซ์ไฟแนนซ์เนี่ยก็จัดได้เต็มปกตินะครับจัดได้เต็มปกติ ก็จัดเต็มไปสิบสี่งวดเต็มแม็กเลยก็ก็ได้หมดนะครับหน้าหลังรถสวยเดิมนะครับหน้าหลังรถสวยเดิมนะ คือภายในดูดีสวยสะอาดนะครับสวยสะอาดมากนะครับต้องบอกงั้น ใครที่อยากจะได้ต้องว่าห้าเก้าเก้าเดี๋ยวผมบอกเลยว่า ถูกคุ้มดีแล้วรถประวัติดีอย่างนี้ไม่รู้จะไม่รู้จะว่าไง รถ <laughs> รู้จักเจ้าของเอาไม่ได้ง่ายนะครับต้องว่ารถผู้การเป็นต่อแหละขับอยู่ทุกวัน นะครับก็จะเปลี่ยนอัปเกรดตามผมบ้างไม่ว่าไม่ว่ากันนะนะครับก็ <laughs> จะต้องอัปเกรดกันแล้วเพราะว่า ตอนนี้นะครับคือไม่ว่ากันซื้อขายเปลี่ยนมือกันไปแต่ใครที่อยากจะได้แบบรถรู้ประวัตินะครับรู้ใช้งานคือดูแลถึงอยู่แล้วนะครับรถช่างอะคิดดู <laughs> รถช่างรถผู้จัดการนะครับในเรื่องสภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างยางของเหลวภายนอกภายในระบบการขับคงขับขี่นี่ สมบูรณ์มาก นะครับ ก็รถบ้าน ก็ถือว่าเป็นรถบ้านแหละนะครับรถบ้านรถที่ทีมงานใช้เอง นะ รับรองว่าสวยแจ่มโดนแน่นอนสำหรับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับไฟหยักหน้ายักษ์ปีห้าสี่คันนี้สองพันสิบเอ็ดแท้ๆใครอยากจะได้อยากจะโดน นะครับ confirm หาสอศักดาได้เลยพร้อมส่งทั่วไทยเหมือนเดิมสภาพอย่างนี้ นะครับไม่ต้องดูรถนะครับบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเหมือนเดิมทำสัญญารอรับรถที่บ้านได้เลยนะครับสภาพแบบไม่ต้องวัดดวงยิ่งคันนี้ต้องบอกว่า ไม่ต้องวัดดวงสุดๆไปเลย สงสัยนะครับโทรหาผมหรือโทรหาผู้จัดการต่อก็ได้นะครับโทรหรือปรึกษาสายตรงที่ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับพร้อมเสิร์ฟถึงหน้าบ้านท่านแน่นอนนะครับฝากหนึ่งคันคุณภาพจากค่ายเราเหมือนเดิมนะครับพร้อมซื้อพร้อมส่ง Fortuner สองพันสิบเอ็ด ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสวัสดีครับ